ฮะลูก เอ๊ะกระต่าย ตอนนี้นะคะลุงคิดบอกว่าเขามี dog show นะคะ น้องหมาโชว์ค่ะ ที่เซ็นทรัลค่ะอุ้ยโอ้โห อันนี้ไม่อ้วนอย่างเงี้ย อ้วนมาก นี่ นี่ค่ะ เป็นเป็น dog show dog shop ค่ะ เป็นบ้านน้องหมาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ลุงคิดไปยืนเดอค่ะ โอ้ยนี่ขนเยอะมาก ฮะลูก
Siberian Husky.
เออ
Like a Lobo.
เออ look like โลโบ ไซบีเรียนเหรอ อันนี้คือพันธุ์ไซบีเรียน
Siberian Husky.
ส่วนอันนู้นล่ะ อันนี้คือ โอ้ยสงสารน้องหมาค่ะ เขาคงจะนอนกันนะ อีกตัวนอนอยู่นู่นนะคะ เออ
I like to sleep with the fan. Eh?
เออร้อนค่ะเขาเปิดพัดลมให้ เพราะขนเขาเยอะไง ขนาดข้างในเปิดแอร์นะคะ น้องยังนอนแบบชิลๆเลยนะคะ เราต้องไปทางนู้นลุงคิด เดินวนไปทางนู้น ที่เซ็นทรัลเขาจะมีนู่นนี่ตลอดนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกเหมือนเป็น shop น้องหมาค่ะ เขามาเปิดบูธกันค่ะ โอ้โห หมาตัวเล็กก็เต็มเลยค่ะ อันนี้มีปลาด้วยค่ะ ปลาคาร์ฟ โอ้โห นู่นค่ะ อันนี้เด็กๆค่ะ ดู อุ้ยมีกระต่ายด้วยนี่ เฮ้ย กระต่าย ต่ายเต็มเลย โอ้โห ดูค่ะ น้องหมาเต็มเลย ป๊อปปี้ เต็มเลย อันนี้เหมือนหมาญี่ปุ่นเลย ชิบะ ฮะ ชิบะใช่ไหม เออ พี่ยังว่าอยู่ ชิบะ หมาชิบะค่ะ กี่เดือนคะน่ะ
สามเดือนกว่าแล้วครับเข้าช่วงวิ่งแล้ว
สามเดือนกว่าชิบะ เจ Japan อะ Japanese ชิบะ ชิบะ dog โอ้เต็มเลยค่ะ อันนี้เอามาโชว์หรือเอามาขายคะเนี่ย
เอามาขายครับ
ขายตัวเท่าไหร่คะชิบะ
ชิบะตัวละสี่หมื่นครับ
สี่หมื่น forty thousand แต่ของแท้
ครับ
เออ
มีใบให้พร้อมเลยครับ
ฮะ
พร้อมใบเลยครับขาย
พร้อมใบ
เป็น pedigree ใช่ไหม
pedigree เลย ว้าว อู้นู่นค่ะ ข้างบนเนี่ยก็เขาเอาหมาขึ้นไปโชว์กันค่ะ มีเวทีให้หมาโชว์ค่ะ นี่ค่ะ เอา dog show อ้าวเยี่ยวยกขาเยี่ยวแล้วตอนนั้นอ่ะ ไม่ได้โชว์แล้วค่ะ เยี่ยวค่ะ โชว์เสร็จแล้วมั้งคริส
Huh?
Dog show finish
Oh, finish already.
อ่า finish show ละ หมาโชว์เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหลูกหมาเต็มเลยกระตงกระต่ายก็มีกระต่ายก็น่ารัก อ่ะลุงคิดค่ะเขาเขาเดินมาโอ้โหนี่ อันนี้ไงครีมอาบน้ำด้วยก่อนใช้หลังใช้ โอ้ยมีเพลงด้วยค่ะเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะต้อง อ๋อโอเค มีมีใบการันตีนะคะเนี่ย ชิบะตัวสี่หมื่น อันนี้ไม่มีตุ๋ยเลยไม่มีไม่มีโซดาไม่มีไม่มีพันโซดา โอเค โอ้โหปลาเนี่ยค่ะปลา อ้าว โอ้โหกินเร็วมากเลยค่ะเนี่ยค่ะพวกป้าเพชซี่เพิ่งกลับมากันค่ะจากไอในเมืองค่ะพี่แดงเพิ่งไปใส่ค่ะ
ไปเสียบเสียบไปแล้วก็เดินกลับใช่ใช่ค่ะลุง
ปลาช่อนหมดเลยใช่ไหมคะ คือปลามันเยอะค่ะปลามันเยอะจริงๆ
ใช่นี่นี่ปลารุ่นแรกที่พี่แดงเอาไปปล่อยช่วงแรกไงคะที่ที่ว่ามัน
เอออ๋อปลาที่ตอนแรกน้ำมันนั่น
ใช่ใช่ที่น้ำมันแห้งน่ะ
อันนี้ไซส์ได้เพิ่งไปใส่เดินใส่เสร็จเดินกลับมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะมันก็กิน
ก็ได้ปลาเลยโอเคค่ะโหแล้วไซส์กำลังงามเลยไซส์กำลัง
กำลังกำลังซุกซน
กำลังซุกซนบางคนอ่ะเห็นมี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ไม่เอาไส้เดือนก็ได้เอาไส้ไก่ก็ได้
ก็ก็ได้อยู่ค่ะแต่แต่ไส้เดือนมันก็จะกินเร็วกว่าไส้
มันจะกินเร็วกว่าไส้ไก่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ เพราะว่าไส้เดือนมันจะหอม
มันจะหอมกว่า โอ้โห ยายม่องชอบเลยไซส์เนี่ยยายม่องค่ะ ค่ะโอเค
จ้ะ
Komm, Soda.
อือฮึ
Wir jetzt einmal.
เพิ่งจะใส่ให้ก็โดนเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะต้องให้แดดดีๆหน่อยเดี๋ยวจะพาอ่าอ่า เอฟ ซี บางท่านบอกว่าให้เสียบไว้สักช่วงห้าโมงสักสองทุ่มเนี่ยไปยามเนี่ยจะได้กิน
ได้ค่ะมันจะติด
เขาบอกจะกินดีมากคือใส่สักห้าโมงเย็นและสองทุ่มไปนั่นเลย
นี่พี่แดงเพิ่งจะเดินไปนะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าหัวค่ำมันกินอาหารเย็นไงเขาบอกเงี้ย
ใช่หัวค่ำมันมันกำลังออกเล่นน้ำไงคะ
อ๋อช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะห้าโมงถึงอ่าหาสองทุ่มเนี่ยมันออกเล่นน้ำ โอเค เนี่ยเขาเขาเขาเหมือนแบบเขาชำนาญเขาบอกโหแล้วปลามันเยอะค่ะปลานาป้าพิซี่เยอะจริงๆค่ะ อ่าลุงคิดก็ทำความสะอาดให้โซดาค่ะเป็นสลันเลยค่ะ เป็นสลันเลยนี่โซดามามีไปซี a lot puppy <laughs> ไปซีหมาน้อยที่ห้างมาเต็มเลยเลือก เออเต็มเลย
Stopp, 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 stopp. Ah, stopp.
กลับมาก็มาเจอพี่แดงนั่นเลยนะคะ ของมาค่ะ นี่ค่ะ ได้ผักมาค่ะ ที่เซ็นทรัลนั่นเลยค่ะ หลังจากดูลูกลูกหมากันเสร็จนะคะ ก็นี่ค่ะ ผักอะไรอาหารซื้อมาไว้ทำกับข้าวค่ะ พอดีออกไปทำธุระกันมาค่ะ ก็ขนเข้าไปแล้วค่ะ ส่วนหนึ่ง คิด
More expensive than
เอ อโซดาอาบซิบะแพงกว่าโซดาอีกหมาญี่ปุ่นน่ะ แพงกว่าหมาฝรั่งอีก <laughs> เอาลุงคิดเอาลงมาเลยจ้ะสองถุงเลย ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะของซื้อมาค่ะลุงคิดไปซื้อเสื้อผ้ามาเอา ไข่เอาทิชชู่อะไรมากองตรงนี้